สบายดี Nadia Texas Channel ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะเจ้าค่ะ Hello everybody, welcome to Nadia Texas Channel. Welcome. ยินดีต้อนรับทุกคนเจ้าค่ะ ขอบคุณและก็ขอบใจทุกคนนะคะ ที่คำเข้ามาติดตาม Nadia Texas Channel นะคะ Thank you so much, very much. Come watch us. สบายดี ขน้อยเป็น Nadia Texas Channel เด้อยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเจ้าค่ะ สบายดี ทุกวันศุกร์และวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ นาเดียขอไลฟ์สด ฝากพี่น้องติดตามนำในเด้อ เจ้าค่ะ สบายดีสบายดีทุกคนค่ะกำลังเลิกงานเด้อพี่น้องเด้อกำลังเลิกงานทักทาย ทักทายเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้มีคลิปใหม่ ๆ ออกมาก็เลย มาขออัดคลิปทักทายเพื่อนๆทุกคนนะเจ้าค่ะ คิดถึงจังเลย <laughs> มืออื่นเด้อพี่น้องเด้อมืออื่นวันศุกร์เจอกันเด้อนาเดียขอไลฟ์สดวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะขอไลฟ์สดวันศุกร์นะคะ วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์วันเสาร์ขอไลฟ์สดนะพี่น้องคะเป็นกลางกลางคืนกลางคืนทางอเมริกาแล้วก็เป็นกลางเว้นทางเมืองลาวแล้วก็เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะทางเวียดนามเมียนมาคัมพูเรียเนาะเป็นกลางเว้นทางนั้นเนาะฝากติดตามเลยเด้อพี่น้องทุกประเทศนะเจ้าค่ะ พี่เป็นเพื่อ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 นทางเอเชียเขาเนาะฝากติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ Nadia Texas Channel นะคะ วันนี้นาเดียไม่ไม่มีคลิปอะไรก็จะมา นี่แหละทำคลิปทักทายเพื่อนๆนะคะ ทุกวันนะคะ ไม่มี ออกข้างนอกไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์นี่นาเดียทำงานเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหสองเลนเลยนะจ๊ะพ่ออาวว้าว รถพ่วงขับไวด้วย อะไรน่ะนะอุ้ยตัวเองขับรถไงล่ะครับไว้พี่น้องเลยแหมเสียวแทนอ่ะอะอย่าอะอย่าเสียวแทนคุณจังเลยนะคะ สิบแปดล้อนะ ขับรถใหญ่อะทำไมขับไวแท้ ขับรถใหญ่อะขับไว เออ ขับรถใหญ่แล้วขับไวไวพี่น้องเอ้ย ขับ <laughs> ขับรถยามไรกับพาจมไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าบางคนขับรถบ่ได้บ่เบิ่งทางนะ ตัวเองขับรถใหญ่เรา สปีดไวบ่ได้เด้ห้องรถใหญ่นะ ขัดอารมณ์เลยเนาะพี่น้องเนาะ ขัดอารมณ์นาเดียเลยนะคะ นาเดียจะทักทายเพื่อนๆ นาเดียขับรถ <laughs> จะทักทายอัดคลิปทักทายเพื่อนๆ รถ ใหญ่มันขัดอารมณ์ตลอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ รถใหญ่มันขัดอารมณ์นาเดียตลอดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้โห โอ้โห คลิปนี้มาเอ่อมาทักทายเพื่อนๆเนาะแล้วก็เพื่อนๆ ถามมันไพ่ว่างอะวันศุกร์วันเสาร์นะคะ นาเดียขอไลฟ์สดนะคะ ฝากมาติดตามให้กำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อ อยากได้ subscribe เพิ่มจังเลย อยากไพ่เนาะสิให้ไพ่เนาะมาปลูกตะไคร่ ในบ้านสวนนาเดียให้เนาะ เพิ่งได้สองร้อยกว่า subscribe อยากได้สามร้อยวันนั้นขึ้นสามร้อยแล้วไม่รู้ มันหายพี่น้อง ตะไคร้ตาย ต้นตะไคร้ตาย ขอฝากเพื่อนๆเนาะพี่น้องเนาะขอฝากเพื่อนๆพี่น้อง ทั้งเอเชียเขานี่แหละทั้งไทยทั้งลาวทั้งเขมรกัมพูชาเมียนมาไซนาเวียดนาม มาเลเซียเนาะ everywhere เนาะพี่น้องเนาะทักทายนะคะพี่น้องเนาะ subscribe ให้โนนาในเด้อ everywhere นะจ๊ะคะแล้วก็อเมริกาด้วยนะคะ ทักทายเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าฝากให้กำลังใจซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเด้อ มือใหม่มือใหม่ หนูนามือใหม่นะเจ้าค่ะ หนูนามือใหม่ยูทูบเบอร์มือใหม่ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะเจ้าค่ะ อยากมี ยอดเพิ่ม โอ้ยถ้าเมื่อไหร่ได้พัน subscribe นะสงสัยลำวงยาวๆเลยล่ะพี่น้องเอ้ยคันนี้ขนาดได้ว่าสองร้อยกว่าสามร้อยนี่ก็ดีใจว่าสั่น ดีใจหมู่เพื่อน sub ให้ ดีใจหมู่เพื่อน sub ให้เนาะพี่น้องเนาะ ได้แค่นี้ก็ดีใจละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆ แล้วก็มาขอบใจเพื่อนๆเนาะทุก ทุกดวงใจนะคะ ทุกดวงใจนะคะสองร้อย เก้าสิบสอง subscribe นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทั้งสองร้อย เก้าสิบสอง subscribe นะคะ ขอขอบคุณจากใจค่ะ แล้วก็เจอกัน เจอกันวันศุกร์วันเสาร์นะคะ ฝากด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนต่อเพื่อนนะคะ ฝาก ติดตามด้วย subscribe ให้นาเดียด้วยนะคะ เจ้าค่ะ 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 <laughs> ขอบคุณทุก ดวงใจนะเจ้าค่ะ ทักทายขอบคุณทุกดวงใจค่ะ ทุกท่านที่ subscribe ให้นาเดียขอให้ทุกคน มั่งมีสีสุขนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนนะเจ้าค่ะรวยรวยรวยผู้ผู้รวยแล้วก็ให้รวยอีกเด้อพี่น้องเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจให้นาเดีย ทุกดวงใจของทุกท่านเป็น โอ้โห เป็นพลังของนาอย่างมากมายนะคะ เป็นพลังอย่างมากมายให้นาเดียนะคะ one subscribe เป็นพลังใจให้นาเดียอย่างมากมากเลยดีใจมาก เหมือนว่าคนไข้มียาที่ดีกินเลยนะพี่น้องเนาะ เหมือนกับคนไข้ที่ได้ยายารักษาดี รักษาโรคมารักษาดวงใจนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆจริงๆ ขอบคุณจากใจเจ้าค่ะ เพราะว่าที่การที่เฮา เฮ็ด YouTube เนาะแตะกี้ก็เคยเฮ็ดไว้โดนพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้บ่ได้คิดว่าเออเฮ็ด YouTube มันเป็นจังไดอีสังจังไดหั้นนะ บัดที่นี่เห็นหมู่เขาเจ้าเฮ็ดเนาะอยู่เมืองไทยเนาะเห็นหมู่เขาเจ้าเฮ็ดว่าอู้เขาเจ้าเฮ็ดมีรายได้เด้ว่าโอ้แม่นหวะ มีรายได้บ่เฮาบ่ฮู้เนาะ เฮ็ด YouTube ก็บ่ได้เงินบ่ว่าเนาะเราเฮ็ดว่าเออเฮาก็มาศึกษาเบิ่งข้อมูลมาเรียนนำอ่า อาจารย์หลายๆคนแล้วก็มาเรียนนำหมู่หลายๆคนที่ว่าวิธีเฮ็ด YouTube ว่าเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาลองศึกษานำเพิ่นหลายๆหม้องหลายๆบ่อนแหละว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ ก็เลยมาลองอ่าโพสต์โพสต์วิดีโอหยังลงคุมื้อคุมื้อเนาะเอ้ามาเห็นหมู่ subscribe ให้อุ้ย ครั้งแรกเนาะที่เอาเฮ็ดมาห้าปีเนาะพี่น้องเนาะ ห้าปีหรือแปดปีเนาะ YouTube เฮาตั้งมาปีสองพันสิบสองเนาะพี่น้องเนาะ ตั้ง YouTube มาแต่ปีสองพันสิบสอง แต่บ่เคยได้ว่าเออสิมาใส่ใจว่าเออสิมาโพสต์รูปสิมีคนมาติดตามสิมีคนมาเบิ่ง อันน่ะสิมีรายได้เข้ามาเนาะ บ่ฮู้ตั้งแต่ปีสองพันสิบสองเฮาตั้ง YouTube มาน่ะแต่ก็ได้บ่ได้ใส่ใจบัดมามาบาง บางปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะปีสองพันยี่สิบเอ็ด เรามาเห็นหมู่ว่าโอ้เฮ็ด YouTube ว่าซั่นเฮ็ด YouTube ได้เงินเด้ว่าซั่น อันคันมีผู้ติดตามหลายมีผู้เบิ่งนำหลายว่าซั่นได้เงินเด้เนาะว่าซั่น อันดีกว่าถ่ายรูปเล่นอยู่เด้ว่าซั่นก็ว่าแท้วะ เขาว่าเออแท้ว่ะเนาะ เออก็ลองแล้ววะเนาะปีปีแล้วเนาะปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ว่าโอ้เบิ่งนะว่าลองโพสต์น้ำเขาเจ้าเบิ่งนะว่า เขาเป็นเฮ็ดแท้บ่ อ่าสักพักหนึ่งเขามามีคนเอ่อยอด subscribe เขาขึ้นมา สิบกว่าเศร้า ห้าสิบโอ้ ดีใจว่าซ่าน เหมือนว่ามีพลังใจให้เราถ่ายรูปต่อถ่ายวิดีโอต่อพี่น้อง เอออีดี <laughs> มันกำลังใจอีดีน่ะ หลังจากที่ว่าเฮาเฮ็ดแปดปีมามีมีแปด subscribe เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยก็ได้ว่าอ้าว มีแปด subscribe มามามาทำมาปีหนึ่งได้ได้โอ้โหได้มาห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบขึ้นมาร้อยอ่ะ ได้ร้อย subscribe นะโหดีใจมากและโอ้โหทำส้มตำกินฉลองดีใจว่าซาน ได้ร้อย subscribe นี่ดีใจไปตำส้มตำอยู่หน้าบ้านพี่น้อง บอกหมู่ว่าโอ้ฉันได้ร้อย subscribe แล้วว่าสันโอ้ยดีใจดีใจต้มตำส้มตำฉลองเนาะ นี่ก็โอ้โห หวังว่าเสาร์อาทิตย์นี้คงจะได้สามร้อยนะเจ้าค่ะถ้าได้สามร้อยนาเดียจะรำให้ดูนะคะ นาเดียจะรำจะรำสวยๆให้ดูนะคะฉลองสามร้อยนะคะสามร้อยดวงใจถ้าได้นะเจ้าค่ะ ก็ขอฝากเพื่อนๆญาติญาติพี่น้องทุกคนนะเจ้าค่ะผ่านไปผ่านมา กดด้วยนะเจ้าค่ะกด subscribe ให้นาเดียด้วยนะคะแค่กดกดกดนะคะ กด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 ให้ด้วยจ้ากดกดกด subscribe ติ้ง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  <laughs> และนาเดียจะรำสวยๆให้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 ชมเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าได้สามสามร้อยนี่นาเดียจะรำสวยๆให้ดู จะรำสวยๆให้ดู จะรำสวยๆให้ดูจะเปิดเพลงอะไรเนาะให้ฟังหน่อยเนาะแต่คิดเพลงเนาะสาวเสียงขวงบอก สาวเสียงขวงเนาะจะรำเต้นจังหวะปัดสลบให้ฟังพี่น้อง เต้นปัดสลบให้ดูเด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากด้วยนะเจ้าค่ะ ฝากช่องหนูนาด้วยเจ้าค่ะ ประสบการณ์ใหม่มือใหม่ มือใหม่กำลังเรียน มือใหม่กำลังเรียนนะเจ้าค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อ ฝากเนื้อฝากตัวเพื่อนๆ เพื่อนๆพี่ๆนะเจ้าค่ะ ฝากตัวฝากเนื้อฝากตัวเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเนาะ กด subscribe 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 ให้หน่อยนะจ๊ะนาเดียมือใหม่ค่ะ อยากได้กำลังใจจากเพื่อนๆ ถ้าได้เยอะโอ้ได้ปุ๊บวันละ subscribe เนี่ยอุ้ยดีใจว่าซ่าน มี กำลังใจไปถ่ายวิดีโอใหม่ๆ ให้เพื่อนให้ฝูงชมนะคะ ทีบางทีเรามีกำลังใจถึงพันพันดวงใจนะคะ บางทีนาเดียจะโอ้โหตะเวนวันศุกร์วันเสาร์ปุ๊บนาเดียจะไปหาถ่าย คลิปตรงนู้นตรงนี้พอได้ให้มาเพื่อนๆได้ชมคลิปใหม่ๆกันนะคะเออสวยดีเว้ย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวไปดูอันนี้ก่อน เดี๋ยวไปขอไปดูอันนี้ก่อนนะคะ เออเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวนะเดินไปดู อันนี้สักพักก่อนนะคะว่าอะไรเขาขายอะไร เดินไปดูก่อนว่าเขาขายอะไรตรงนั้นนะเจ้าค่ะ